อหัวใจ ฝากเสียงลอยไปขอกอดน้องไปทางก่อนลำใจมันยำมันยำนำเธอห้องห้องไปดีไลไอพร้อมจะเขียนให้ส่งถึงคำซึ้งซึ้งเกี่ยวบ้านบรรยายหักมาสมัครเป็นแฟนให้พิจารณา หรือว่าผู้ชายในสเปกว่าแม่นผู้บ่าวหมอลำหรือน้องคนงามมีคนที่ใช่อยู่แล้ว หรือเป็นสาวโสดแค่คืนเดียวมาเที่ยวมาแซวจบคืนนี้แล้วก็บ่สนคนอยู่บนเวทีใจดวงนี้ ดวงนี้ยังหวังตั้งต่ออยากไปถามจอจอ จอจอมีแฟนแล้วไปเธอยันแต่เกอไปสู่ค่อยค่อยหายกะสิลำก่อนไหนสิลำเป็นแฟนน้อง ได้แต่แอบมองมองมองใบหน้าสวยสวยหมอลำไม่รวยแต่หากมันคงเหนียวแน่น บ่ยกให้ใคร ง่ายๆเด้อคำว่าแฟน จากใจแม่นแม่นส่งหาฝากให้คนดีใจอายหล่นเพราะคนส่งสายตาซึ้ง คิดถึงคิดถึงเมื่อยามจะลงเวที อย่าลืมอายเด้อนะเจอในสามนาที ก่อนลาคืนนี้สานสัมพันธ์ด้วยกันนานนานลำลงหานลงหานตะวันสู่พี่หลังเวทีอยากพ่อให้พ่อได้ดอกให้ถามบอกย้ำย้ำก็ย้ำย้ำหากว่าเป็นแฟนไผ่ฝากเด้อหัวใจ ที่หล่นลง อยู่ตรงน้อง
ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะคะ คนประหยัดหัวส่งเสียงเลยค่ะ
ขอบคุณจับกระเทยนะครับขอบคุณโอปอด้วยนะครับ
โสดเสมอมายับเจอหน้าหานของไม่ดอกลาละเบิกบานหัวใจ คนมักมวนสิหาเฮ็ดจังใดถึงแต่งงานไปใจก็ยังอยู่ โทษเจ้าผัวเมียเขาไปมัวนอาหารแล้วเวียกแล้วงานสิไปยังโออยากกวนกินของหมูมันละมวนละมวนอยากไปทบทวนสมัยเป็นสาวดอก ชีวิตสู้ซ่ากันลำตาสามปีเป็นส่วนในค่ำคืนนี้เพราะอย่าได้มีปัญหาชีวิตสดใสคันอยู่หน้าเวทีรวมรวมบ่ยานสามีเทิงทางอีเด้อค่ะมาบอดหาบอดอยากเข้ามาดาบอดแอวมาเด้อครับ ท่านบ่มีปัญหา มาที่บอกไว้ก่อน โสดจะมามาย้ำเดินอาหารมีบุญมีงานก็ให้มวนแน่ทอนทอนเลยเราตัวสมันต้อง ถ้าหลุดเอาน้องก่อนไม่ออกไปฮอดหน้าเวที
ขอบคุณที่แม่เด้อขอบคุณผู้เบานะฮานครับ
ขอบคุณรางวัลนำใจหน้าเวทีนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่แตนนะคะ ชีวิตสู้ซ่าคันลำตาสามปีเป็นตัวในค่ำคืนนี้เพราะอย่าได้มีปัญหาชีวิตสดใสคันอยู่หน้าเวทีถึงเราบ่ยานสามีเทิงทางอีเด้อค่ะมาบอดหาบอดอยากเข้ามาดาบอดแอวมาเด้อครับ ท่านบ่มีปัญหา มาที่บอกไว้ก่อน
ฝาโลดฝาโลด
โสดเสมอมาย้ำเดินอาหารมีบุญมีงานก็ให้มวนนะทอนทอนเลยเบาหาบัวสมันต้องรอมาเปิดเอานอนนอนไม่ออกไปฮอดหน้าเว ทีชีวิตสู้ซ่ากันลำตาสามปีเป็นโสดในค่ำคืนนี้เพราะอย่าได้มีปัญหาชีวิตสดใสคันเดินหน้าเวทีถึงเราบ่ยานสามีเทิงทางอีเด้อค่ะมาบอดหาบอดอยากเข้ามาดาบอดมาแล้วมาเดินครับ ท่านบ่มีปัญหา มาที่แม่บอกไว้ก่อนท่านบ่มีปัญหา มาที่แม่บอกไว้ก่อน ฟ้าโหลดน้องแม่เนาะ
เดินนิทานบ่ให้ซา ประมาณข่าวเวลาหวังตอบสนองแฟนฟังเรื่องนิทานให้มันเข้ม ประชันเกมประชันแต้มตามสมัยโบราณลอย ไหลฉากพานที่ลอกคอยความมันสายังบ่สิ้นใจเกินร้อยยืนสนอง เชิญแฟนฟังมาลำจ จากสู่สมมองทั้งศิลป์จินตนาการคิดให้มวลยินในคืนนี้ ก้าวถึงท่านี้ควงนครหลวงทรงตะงาน นี่คือเมืองแก้วปาการองค์ขุนเขาเจ้าฟ้ากษัตริย์สร้างคุ้มภัยพ้น
มาเหสีกันต้น เฮียงห่วมเสหา ทุสาเทวีนางคู่พระไทยพระองค์เจ้า ธิดาสาวกำลังลุ่นซอยวงเมื่อละไม พ่อแม่หักสุดหัวใจ แก้วกันละยาผู้คาลำคำเพียงลามิงสมอน ภายในเมืองบ่เดือดร้อนในเมืองหุงวิไลสี บารมีความกุมเกียรติสูงเพียงฟ้า เดี๋ยวจะส่งมาวายอันชุลิยอ ยืน ขอสวามิภักดิ์น้อม ผู้มีเจ้า ที่พระองค์ เจริญล้น สิบนิ้วโยเซเก่ากองกาประสานขอคุณทางความดีที่พระองค์จงปกเกล้าเถอะเพคะ
ความสุขมีแก่เจ้าองค์เอกเทวี สบายดีเมียแพงอย่าได้มีความหอน เมืองของเฮาตอนนี้มีสัญญาของเกียวเกี่ยวสัมพันธ์ผูกของสองเมืองเขาใส่กันเรามีลูกสาวสองคนคือแก้วกัลยาและกับแก้วปานีสิได้อภิเษกสมรสกับลูกของพระสหายทั้งเมืองไตรเทพนครบ่รู้ว่าทั้งสองพระองค์นั้นสิยังรักษาคำมั่นสัญญาหรือบ่นี่น้อง
หม่อมฉันว่าคงบ่ลืมสัญญาใดบ่สองฝ่ายตกลงกันขอสำคัญหนุ่มและสาวยังบ่เคยเห็นกันนี่ล่ะปัญหาแท้ว่าจังใดล่ะลูกแก้วกันละยาแก้วป่านี้พร้อมที่เสียไปเสกสมรสไปลูก คันหากเป็นพระประสงค์ของเสด็จพ่อเสด็จแม่หม่อมฉันกับน้องน่ะก็บ่คิงขัดหยังดอกเพคะ ดีแล้วล่ะลูก เสด็จพี่
ถวายบังคมเพคะ
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะพระองค์
ความสุขมีแก่เจ้าสองเท่าตายายอาปจนย้ายอุมา เราก็เห็นพวกเจ้าเขาเฝ้าเราหลายปีผ่านพอสมควรแม่นมือนี้มีธุระอีหยัง อ้าว แล้วพอหนุ่มสองคนนั้นเป็นผู้ใดกันเจ้ามีแต่ลูกสาวหรือนั่นคือลูกเขยของเจ้าสันบ่
พ่อแม่นหรอกเจ้าค่ะ
พอหนุ่มสองคนนี้ว่าเป็นลูกเคยมอมฉันดอกพระองค์ เพื่อนเป็นพระโอรสเพื่อนอยากเห็นพระธิดาแก้วกัลยากับเจ้าป่านี้คู่หมั่นของเพื่อนพระเจ้าข้าพระองค์
ฟังคำตายายเบาเราบ่คิดบ่ฝันเลย สีมาจาลอยๆง่ายได้ป่านนี้ นี่พ่อหนุ่ม เจ้าสองคนมีสิทธิ์ยังไม่แอบอ้างว่าลูกสาวของเราเป็นคู่หมั้นของเจ้าเนี่ยนะ
ถวายบังคมถึงพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่ ขอประทานโทษทนอย่าเฝ้าใส่โทษสา หม่อมฉันอยากเห็นพระธิดาผู้มันหมายอ่อน ขอหม่อมฉันทั้งสองได้เห็นนางองค์หญิงก่อนแล้วจะเสล่าความจริงให้ฟังดอกพระเจ้าค่ะ
เสด็จพี่ ใจเย็นๆเอาไว้ฟังไปสากลคงบ่เกิดแดดฮอนดูบาเท้ากะลอเหลา พนมนี่คือองค์หญิงแก้วกัลยากับองค์หญิงแก้วป่านีเป็นธิดาของเราเอง
โตแล้วนี่คือแก้วกัลยา และนี่นะคือแก้วป่านี่แม่นผู้เจ้าธุระเอียงกันละฮะพอนุ่ม
โอรสาสมเสือง ชายหนุ่มวัยขนองสายตามองยนชมแก้วกัลยา นอง ความสวยมาต่ำต้อง ในอุรา จนไหววัน คู่สัญญาหักบันพอใจเท้าสู้ประการ ขอเดชะพระบาททาน มองฉันซื้อมีคุณขอกราบพูดตามความจริง ลูกพญาผู้บุญกวาง
ไตเทียบหลวงนครคุณเมืองสหายพระองค์พา เคยสัญญาผูกมันให้สองท่อได้แต่งงาน พระธิดาลูกสาวทานเสด็จพ่อผู้เลิศชมถึงเวลาได้มาพบอยากอยู่เคียงหนอเคียงสอน คือว่าในตอนนี้กำยังนี้ได้ออกป่า อาศัยอยู่กับคุณตา และคุณยายเป็นผู้เลี้ยง สองเท้า จังใหญ่มา นี่น้อง ถวายบังคมพระเจ้าค่ะหม่อมฉันจะคือพระรถมือแห่งเมืองไตเทพนครพระเจ้าค่ะ
ส่วนมองฉันคือพระโอรสมีคุณดอกพระเจ้าค่ะ
หยุดอยู่นี่ มันเป็นไปบ่ได้เราบ่เสือในบ้านฉัน แอบอ้างเป็นพระโอรสสั่งบ่อายคำบอก พญาไตรเทพและพระมเหสีเป็นจาน บ่มีทางปล่อยลูกชายมาลำบากอยู่ในป่ากับสองตายายแบบนี้แน่นอน
พระองค์เจ้าขาเรื่องนี้มอมฉันกับบ่รู้ว่าจริงเท็จประการใดได้ไปเห็นของกุมารชื่อขุดหลุมฝังดินไว้โชคดีที่พวกมอมฉันไปซอยไว้ทันเวลาและเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นเป็นพระโอรสมาจากเมืองไต่เอกนครถือพอตั๋วมาขาวว่าจ้าเจ้าค่ะ
พวกผมสงสารกันเลี้ยงไว้จนเป็นเบามันว่าเพิ่นมีคู่หมันอยู่เมืองเกี่ยวประการเลยคุณตากับยายมากพระเจ้าค่ะพระองค์
แม่ละเจ้าค่ะ
ที่แมนบ่หลับไปค่ะ เบิ่งจากการแต่งตัวเนี่ยกับชาวบ้านธรรมดาหม่อมฉันว่าอย่าเสียเวลาเลยไปค่ะ
วาย จักสว่าจักสั้นกับว่าไม่หีเส
ไม่เห็น
เจ้าค่ะ ตั้งตะกี้กระซ้นแกงเต็มยศสองพระโอรสฝีแฝดเป็นลูกพญาจริงแท้มือนั่นน่ะพวกม่อมฉันไปตัดฟืนเผาถ่านไปพ่อพ่อในยกขุมขี่โอ้อันหวยกินโอ้ ม่อมฉันไปพ่อตอนนั้นยังใส่ต่อชดาสวมพันมาอยู่ลูกกษัตริย์ที่นี้เสียม่อมฉันโลกเจ้าค่ะ
หูปากมึงเดี๋ยวนี้แจ็ค
เอา
ขี้ต้มหลายปะนี่มันมีอยู่ติดไฟที่ปม
เอามีตัว
มึงได้หลายบ่
ได้จุดพ้นอิ่มผุนเลยเจ้าค่ะ เสีย
มันเป็นไปบ่ได้ เรายังบ่เสือของเจ้า เราสิล่อภาษาหายของเราเสด็จมาตามคำมั่นสัญญาก่อน
อ้าว
แต่ว่า ถ้าพระองค์เสด็จมากับพระองค์ตัวจริงแล้วก็โทษของพวกเจ้า คือขอขาดเข้าใจบ่
พระองค์เสด็จมาแล้ว ราชครูมาแล้ว
พี่น้องปรบมือสวดๆแน่ ด้วยสถานการณ์ทั้งเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง เจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ตลอดฮอดคณะผู้จัด กำหนดเวลาให้ฮอดตีหนึ่งแต่ก็ขยายเวลามาได้น้อยหนึ่งเนาะตอนนี้ประมาณตีหนึ่งเคิงฮอดตีสองให้โอกาสพวกเขาได้เตยล่า
ลืนคว่ำมาสันทอ
หมอลำใจเกินร้อยก็เลยเริ่มทำการแสดงมาตั้งแต่ทุ่มหนึ่งบุเด
ค่ะแม่
ล่ำเลืองในภาคตนมณีกติกาเมียน้อยให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งได้ชมกันครับวันนี้สีแดงอำลาพระจากพี่น้องเดินทางไปทำการแสดงต่ออำเภอคูเมืองจังหวัด
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์ครับหวังว่าโอกาสหน้าฟ้าใหม่สิมีบุญวาสนาได้กลับขึ้นมากราบรับใส่พี่น้องอีกในโอกาสต่อไปโดยเฉพาะอยังยิ่งงานของเฮางานงิ้วปีสิมาในปีหน้านี้
เออ
มาอีกคือเก่า
จ้างแล้วเขาจะพอ
คณะกรรมการเท่านางเข้าใจดีได้เหตุสัญญาไว้แล้วเรียบร้อยหรือว่าหากมาทำการแสดงไกลไกลบนใดพี่น้องก็อย่าลืมมาให้กำลังใจลูกหลานคือเก่าครับสุดท้ายขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายดลบันดาลให้พี่น้องจงประสบแต่ความสุขความเจริญบ่เจ็บบ่จนอายุมั่นขวัญยืนค้าขายร่ำรวยจับหยังใบหยังให้เป็นเงินเป็นทองบ่อึดบ่อยากบ่ทุกข์บ่ยากขอให้พี่น้องมีเงินล้านเงินสิบล้านในกระเป๋าสู้ผู้สุคนครับ
สาธุ
เอาวันนี้เริ่มจากเต้ย
ไหนล่ะ
ผู้จัดการโรงแรมวันนี้เพิ่นอยากเป็นพระเอก
โอป้า
ขึ้นได้ขึ้นดีจึงเลยไปตัดสุดมา โรงแรมเดอะบอร์ดกินแล้วก็ ลานมาล่องเดอของแอนอรดีแล้วก็บอยศิริชัยอยู่มหาสารคาม
เออ
คาเฟ่แต่ว่ามือนี้อยากมาเป็นพระเอกเดี๋ยวสิตั้งชื่อให้ได้แจ็คกี้
ซื้อว่าอย่าง
พระเอกโอโลโนโซสูตร
ผมพระเอกไม่ว่าสันเหรอ
เออพระเอกไหม
เออ
รัดชุดมาลงทุนเองผู้เดียวเนี่ย มื่อนี้สิเต้ยเพลงหยังเหรอ
เกี่ยวข้าวคอนางครับ
คนสุพรรณบุรีแต่ว่าอยากใส่ชุดหมอลำมาสั่นเกี่ยวเขาค่อยนั่งครับอาจารย์
ตายแล้วบางเบียนมึงโตงานแล้ว
ลองให้มันได้เด้อ ลำบอ ลำบอเออฟอนคนนี้ฟอนคนนี้น่ะ มาบัดนี้ เกี่ยวเขาค่อยนางนอง แม่โลกของกะดิ่งหา อายเป็นผู้ลำจะเป็นผู้ฟ้อน เขาสึกเหลืองในนากะบอมีกัวยานเอ ค่อยทวานสิมาช่วย ใจหนหวย บ่อยู่ ขาดเมนูคือจังบา มองดูฟ้า เป็นห่วงนาง เอ ละมองดาวไทยดาวสร้าง กระดองพี่ยืนเฮียงกัน เบิ่งดนดนซ้อมมัน ดังรูปฉัน นอนเฮียงเอ น้อง ลองเด้อบัดนี้เด้อ
ครับสวัสดีครับ คำแล้วนกกาบินกลับรังพี่ยังเกี่ยวข้าวอยู่นาคนเดียวแฟนเอ๋ยจากไปทิ้งข้าทิ้งเที่ยวหน้าเกี่ยวก็ยังไม่มี ฟางโอ้ยแล้วใครจะมาก่อฟางพี่คอยน้องมาตั้งตาจ้องทางตอนรับเราไปอย่างที่ยืน
ขอเสียงหน้าเวทีดังๆเลยจ้า
ขอบคุณครับ
เหลียวหาน้องสนามไม่มอเนมสดตะไปเห็นกระทานแก้วเสียงแก้วดังโอนยืนอยู่ต้นในหงจะป่าเขาผู้ล่าพื้นน้ำเงินเสือเธอไปแล้วลืมคนคอยอูกันมานั่งกันดูตากันนั่งคอย
คอยฉันคอยกินเหล้าเหงาใจเจ้าจากไปเหลือแต่ความฝัน เกี่ยวข้าวคอยผูเป็นคู่ทุกวันฉันให้เธอลืมคำมันจากกันเหมือนตาย
เห็นคนขาบ่นอนเจ้าหน้าแฟนเจ้าก็อยู่หรือแบบนี้สู่ลืมสองของทาง
คิดทอดแม่ดอกกระถินที่เคยดมกลิ่นอุ่นไอของนางเดือนกับกลายเป็นปี แสนทวีคิดถึงเอวบางเกี่ยวข้าวคอยน้องนางทุ่งดอกจางเขียวจนกรอบแดงเธอแกล้งให้พี่ตรอมตรงนอนคืนใจคงเหมือนดังคนโง่ คงเยียวยาไปนานทรมานเมื่อนักลอยลอยไม่เห็นใจคนคอยลมไม่พอยรักเอ้ยว่าไง
ยับเข้ามาทอนเข้ามาเด้อ ใจของเจ้าคนนี้คนเก่ามากกว่าเขาอยู่ไอ้เพราะท่านรับรู้ใจนางเป็นบังเกี่ยวกับไว้เฝ้ามันคนเดียวใจมันเที่ยวกว่าน้ำมันออกสายตามองของเขาแค่ใจเฮามันหอนมือมือเกี่ยวมันมือเลือดไหลอาบย้อยจะดูอ่อยพวงดังไม่หมุนโลกหักคุณคุณเลือกกอดตายหักคุณหลายๆได้ยินบ่ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณน้องมานะเพชรบ้านแพงเด้อ
ประนามให้งามใครมีอันมนุษย์เธอดีใครจะพ้นคนนินทา ปากของคนมันยาวกว่าปากกา ก็ช่างเถิดนะขอเราอย่าแพ้ ชีวิตคือการต่อสู้ ศัตรูคือกำลังใจแท้ วันใดหากใครรังแกฉันคือเพื่อนแท้จะปลอบใจยามจน เธอเมื่อยามฟ้าใจหรือปลอบใจเมื่อยามเธอมนแม้แต่วันอิ่มวันหิวแม้เป็นตะคริวก็จะไม่บ่นขอเพียงให้เราสองคนขอเพียงให้เราสองคนจะอยู่ความอดทนใจก็ ยอม โอ้แม่ใจ มาตอนให้ตั้งให้เราให้ว่าไปที่บ้านที่หนาว่าโตเจ้าบ่ดียิ่งคนนี้ความพูดแค่นั้นถ้าไม่เขาไปแล้วก็ส่วนความสำคัญขอประคองละตอนที่ส่วนเสียขอประคองละตอนที่ส่วนเสียใจพี่เพน้องจะเป็นสาวใจ ยิ่งกว่าถูกหักหลังฉันเองก็ยังว่าเธอไม่ดีนางเอาเรารันจิตเพื่อนสนิทเราปลอบใจจงเชื่อฉันนะวันข้างหน้าจะเกิดอะไร เธอเจ็บนั้นเจ็บเท่าไรเธอเจ็บนั้นเจ็บเท่าไรฉันรู้แก่ใจว่าสองคนหมดทางปวดกับแก้วฉันเจ็บแล้วอย่าถามหา แม่